รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชม โครงพ่วงข้างนะครับ เหล็กกล่อง 2x1 มิล 5นะครับ กาวไนท์นะครับ ผสมกับเหล็กกล่องดำนะครับ 2x1 มิล 5เหมือนกันนะครับ หัดทำเป็นครั้งแรกนะครับ ภาพโดยรวมนะครับ ตัวนี้จะตัดเข้ามุมทุกตัวนะครับ เพื่อไม่ให้มีรูนะครับ เพื่อไม่ให้มีช่องให้น้ำเข้านะครับ กันน้ำเข้านะครับ ตัดเข้ามุมนะครับ ความยาวอยู่ที่ 1.20 เมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 82 เซนนะครับ ห้อง บรรทุกอยู่ที่ 54 เซนนะครับ ส่วนที่นั่งนะครับ ที่นั่งอยู่ที่ 25 เซนครึ่งนะครับ 25 เซนครึ่ง ตัวนี้จะเป็นช่วงล้อนะครับ เหลือทำสวิงอาร์มนะครับ ใส่ล้อนะครับ ส่วนล็อกนี้นะครับ ล็อกนี้จะทำเป็นกล่องเก็บเครื่องมือนะครับ ความยาวของกล่องก็ อยู่ที่ 55 เซนครึ่งนะครับ ความกว้าง 25 เซนครึ่งนะครับ จะประกอบใส่อากิล่านะครับ เอาไว้ใส่เครื่องเรือ ไว้ใส่เครื่องเรือนะครับ ตอนนี้ก็ หมดไป ราคา ที่ซื้อของนะครับ หมดไปประมาณ 800 กว่าบาทครับ ได้เท่านี้เลยนะครับ ทั้งลวดเชื่อมทั้งเหล็กนะครับ ที่ซื้อมาทำนะครับ เอาแบบแข็งแรงเลยนะครับ ใช้ยาวๆนะครับ ก็เหลือทำสวิงอาร์มนะครับ พอทำสวิงอาร์มเสร็จแล้วก็ ปูพื้นทาสีนะครับ ถ้ายังไงผมทำเสร็จแล้วผมจะมา ถ่ายให้ชมกันอีกครั้งนะครับ ครับขอบคุณครับ